ในสมัยที่จอมพลปเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นที่รู้กันว่าหากใครได้ซองสีเหลืองจากท่านคงต้องเรียกว่างานเข้าในเวลานั้นจอมพลปพิบูลสงครามกระชับอำนาจรวบอำนาจทั้งหมดไว้ที่คนคนเดียวใช้ข้ออ้างในการถูกลอบสังหารเริ่มต้นกวาดล้างจับกุมศัตรูทางการเมืองมากกว่า50คนด้วยข้อหากบฏจอมพลปอนุมัติให้มีการจัดตั้งศาลพิเศษเป็นขึ้นชื่อว่าศาลพิเศษก็ต้องมีความพิเศษไม่ปกติไม่ธรรมดาซึ่งในการพิจารณาคดีด้วยศาลพิเศษนี้ผู้ต้องหาไม่มีสิทธิอุทธรณ์หรือฎีกาใดๆทั้งสิ้นทั้งให้ถือว่าคำพิพากษาของศาลพิเศษนี้เป็นเด็ดขาดบังคับคดีได้ทันที ดำเนินคดีใช้ระยะเวลาไปทั้งหมดประมาณ 9 เดือนจึงผู้ถูกจำคุกตลอดชีวิตรวม 25 รายและถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า 18 ราย